มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกาบเชิงวิทยา คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนกาบเชิงวิทยาคุณครูทุกท่าน สวัสดีนักเรียนโรงเรียนกาบเชิงวิทยาทุกคนค่ะ ดิฉันนางวิบูลย์รัตน์คงเสมอ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู อันดับคศสาม วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกาบเชิงวิทยาค่ะ
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส
ขออนุญาตนำเรียนประวัติส่วนตัวสักเล็กน้อยนะคะ ดิฉันเกิดวันที่สามเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสาม เป็นบุตรของร้อยตำรวจตรีพิกุล คุณแม่บุญล้นเวชกามา ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบ หมู่ที่หนึ่ง บ้านตาดทอง ตำบลตาดทอง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ซึ่งบ้านตาดทองนี้ก็มีตำนานเล่าขาน ในเรื่องของพระธาตุกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ในลักษณะเชิงนิทานปรำปราว่า อย่าปล่อยให้คนได้หิว เพราะว่าจะเกิดอารมณ์โมโหหิว เป็นนิทานสะท้อน แล้วก็เตือนใจบุคคลรุ่นหลังสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ เริ่มรับราชการ เมื่อวันที่สิบเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในวันแรกที่มา ได้มามองเห็นบริบทพื้นที่ก็มีความรู้สึกว่า หวาดกลัว เนื่องจากว่าสถานการณ์ณช่วงเวลานั้นคือมีการสู้รบกัน ระหว่างไทยกัมพูชา มีเสียงระเบิดดัง มีเสียงปืนใหญ่ดังดังข้ามอาคารเรียนไปเลย แต่ด้วยความที่ว่า เราต้องเข้มแข็ง ในเมื่อเราได้ตัดสินใจมาแล้ว ก็ต้องอยู่ให้ได้ ซึ่งก็อยู่ได้จริงๆ อยู่ได้มาจนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ ตลอดระยะเวลาที่อยู่ มาก็คือมีความก้าวหน้า ในหน้าที่ราชการ จากการดำรงตำแหน่งครูสอง ก็ได้เลื่อนขึ้นมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ได้เลื่อนขึ้นมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง และท้ายที่สุดในความต้องการ ความใฝ่ฝันของครูผู้ปฏิบัติหน้าที่การสอนก็คือ ได้ดำรงตำแหน่งครู อันดับคศสาม วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น การได้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานครั้งนี้ ไม่ได้ได้ด้วยตนเอง แต่ได้รับความ ช่วยเหลือ ความเมตตาจากผู้บังคับบัญชา ได้รับความเอื้อเฟื้อจากเพื่อนร่วมงาน และได้รับการ ให้กำลังใจช่วยเหลือ ทั้งตัวนักเรียนเองและ บุคลากรในโรงเรียนทุกคน และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ บุคคลในครอบครัว ก็คือทั้งสามีและบุตร ให้กำลังใจและก็ให้ความช่วยเหลือด้วยดีเสมอมา จึงได้เลื่อน และก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมาจนทุกวันนี้ค่ะ
ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง
อยู่ที่นี่มาด้วยความรักความผูกพัน พอถึงเวลาที่รู้ว่าจะต้องเกษียณ ก็มีความรู้สึกว่า ใจหายนะคะ แต่ก็เข้าใจในระบบราชการว่า เมื่อถึงเวลา การปฏิบัติราชการเมื่อครบอายุ ก็จะต้องมีการได้หยุดพักผ่อน ดิฉันเคยพูดเสมอว่าการเกษียณอายุราชการเป็นเพียงการ หยุดในการปฏิบัติหน้าที่ราชการเท่านั้น แต่การเกษียณไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ความรักความผูกพัน กัลยาณมิตรที่เรามีต่อกันนั้นเกษียณตามไปด้วย เพราะฉะนั้น ก็ มีความรู้สึกว่า ปลาบปลื้มดีใจ นะคะ ในโอกาสของวันที่ สามสิบ กันยาได้มาถึงในครั้งนี้ ดิฉันขอ วิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทุกๆท่านได้เคารพนับถือ จงประทานบันดาลพรให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ และนักเรียนก็ขอให้เป็น ศิษย์ที่ดีของคุณครูต่อไป ให้ทำตัวสมกับนิยามคำว่านักเรียน ให้เจริญก้าวหน้าเป็นอนาคตที่ดีของชาติ เป็นพลเมืองที่ดีเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาบ้านเมืองต่อไป
ดวงดา
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
วแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคมปั้นดาวหรือเปล่านา เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
สามสิบ เดือนกันยา ถึงเวลาต้องวางพาย แสนสุดจะเสียดาย ยังรักพายเสมอมา เคยแจวพาข้ามฝั่ง แต่หนหลังพาถึงท่า ศิษย์ที่ไม่ลงมา เลยหลงท่าน่าเสียดาย ศิษย์รักที่ยังอยู่ โปรดจงรู้ก่อนจะสาย นั่งเรือแล้วช่วยพาย เปรียบกันได้ตั้งใจเรียน อายุยังเยาว์วัย ขอจงได้เร่งอ่านเขียน เติบใหญ่หลังภาคเพียร ผลจากเรียนมีงานทำ สามสิบ เดือนกันยา ได้เวลาต้องวางชอล์ก จริงใจใคร่ขอบอก มิใช่หยอกนะเพื่อนครู อาชีพของเรือจ้างบนเส้นทางใช่งามหรู ท่านจงโปรดลองดู เราเป็นครูเพื่อสอนใคร สอนลูกและสอนหลาน สอนศิษย์นานหลายสมัย หกสิบปีจำต้องไกล ลาจากไปวางชอล์กลง พักผ่อนหลังเกษียณ งานโรงเรียนสิ้นสุดปลง หยุดวางหน้าที่ลง บัดนี้คงต้องวางพาย ลาแล้วนะเพื่อนรัก จำต้องจากใช่ห่างหาย มีสุขทั้งใจกาย โรคห่างหายกันทุกคน
อะไรนักหนา เด็กน้อย วันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ
ที่มีวันนี้ก็เพราะครูคอยสอนวิชา อบรมจรรยาด้วยความรักและความหวังดี อยากจะตอบแทนพระคุณ ของครูที่มีมากมายด้วยหัวใจ ขอบคุณคุณครู เปรียบครูนำแสงสว่างส่องนำทางให้เราก้าวไป บุญคุณของครูยิ่งใหญ่ไม่อาจมีคำใดบรรยาย